สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าก็จะมารีวิวตัวนี้ มันคือคิ้ว tattoo นะคะ ตัวนี้นะคะมันก็คือตัว tattoo ที่ ติดลงบนผิวเรานะคะ ก็สำหรับ แก้ปัญหาสำหรับคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นนะคะ พยายามที่จะ หาตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกคิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว paint คิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันมี เยอะมากมายเลยนะคะ วันนี้พี่ชีต้าก็เลยเอาตัวนี้มารีวิว ซึ่งก็ตัดออกมาแล้ว ก็เป็นแบบนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ มันก็จะเงาเงาเห็นไหมเงาเงาเนาะเราเอาด้านเงาเงาเนี่ยนะมาติดที่ผิวหนังเรา อีกข้างหนึ่งมันก็จะเป็นด้านนี้นะคะ ก็ เอามาแปะไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เอา พู่กันจุ่มน้ำนะคะ ทาบไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองลบคิ้วจริงก่อน เดี๋ยวคิ้วมันจะซ้อนกัน เอาทิชชู่เนาะเช็ดออกก่อน อันนี้ก็คือโครงคิ้ว นะคะของโครงคิ้วเดิมอันบางกระจิตริด คิ้วหายหน้าเลยกลายเป็นแบบนี้นะเราเลยต้องเขียนคิ้วเพื่อให้หน้ามันดูแบบดูเต็มไงเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองนะคะ ก็คือเอาด้านที่เป็นเงาเงาเนาะ มันก็จะเงาแวบๆหน่อยเงี้ย เงานะคะ มันก็จะเงาเงา เอามาติดที่ผิวหนังเรานะ มันก็จะเหนียวเหนียวเล็กน้อยเนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษอ่ะแล้วก็มาแปะ ในจุดที่คิดว่ามันน่าจะตรงกับโครงคิ้วเดิมของเรานะคะ แปะไว้อย่างนี้นะ แล้วก็เอา น้ำ เอามารีดอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีน้ำหยดน้ำย้อยด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใช้แทททูเนาะ อย่าเพิ่งแต่งหน้า นะคะ หน้าก็จะเละ น้ำเจิ่งนอง น้ำไหลอะ่ะ นี่ก็รอนะคะ รอให้แทททูเนี่ยมันติดไปกับผิวก่อน เหมือนเวลาเราเล่นแทททูติดบนผิวหนังเนาะ เราก็ต้องรอนิดนึง ด้านหัวคิ้วก็ อย่าลืม อ่ะ แปะให้สนิทนะอย่างนี้ แต่น้ำมันจะย้อยใส่ตาสิ ซับๆไว้หน่อย อยู่แล้วหรือยัง อึ๊บ โอ๊ย น้ำไหลเข้าตา ได้ผลนะ ได้ผลนะ มันก็เป็น คิ้วแบบนี้ เห็นไหม นี่คือ คิ้วข้างที่ติดแทททูเนาะ ส่วนข้างนี้เป็นคิ้วที่เขียน เอง ก็ช่วยได้นะ ช่วยได้สำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องการ เขียนคิ้วนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้เนาะ เป็นไงมั่ง มันก็จะเงาเงาแวบๆนิดหน่อยเนาะ ก็น่าจะเอาสีฝุ่นมาลงก็น่าจะโอเคนะ สำเร็จไปแล้วนะคะ จะต้องทำอีกข้างไหมอะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ลองทำอีกข้างแล้วกันเนาะ ลบโครงคิ้วเดิมมาก่อน กลัวติดไม่ตรงกันนะ เห็นไหม คิ้วจริงนะ ก็มีแค่นี้แหละ พอเราติดไปแล้วนะคะ ด้านที่เมื่อกี้มันเป็นสติกเกอร์เงาๆ มันก็จะลอกมาติดอยู่ที่คิ้วเราแล้ว เห็นไหม มันมาอยู่ที่บนคิ้วเราแล้วนะ ทำอีกข้างนะคะ เราก็เลือกข้างที่มันเงาๆ แล้วก็มีความเหนียว นิดนึง เราก็ติดไปแนวคิ้วเราอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ ดูว่ามันแบบน่าจะอยู่ในระดับเดียวกัน ประมาณนี้นะ น่าจะอยู่ตำแหน่งคิ้วของเราเนาะ เสร็จแล้วก็เอาพู่กัน จุ่มน้ำแล้วก็มา ถูไปนะคะ ตาม รูปคิ้วเนาะ น้ำมันก็จะย้อยๆใส่หน้าเล็กน้อย <laughs> ขออนุญาตซับหน้านิดหนึ่งเนาะ ก็เอา พู่กันนะคะ รีดไปให้มัน ติดกับผิวหนังเรามากที่สุด เกลี่ยไปให้ทั่วๆตั้งแต่หัวคิ้วยันหางคิ้วเลย ทิ้งไว้แป๊บ คิดไว้แป๊บหนึ่งนะ แต่มันก็ไม่ได้ย้อยมากนะ ลองดู จะได้ผลไหมอะ ติดไหม เฮ้ย ได้แล้ว สองข้างเลย โอเค ก็ ดีเหมือนกันนะ สำหรับคนที่แบบว่า มีปัญหาเรื่องคิ้วเนาะ เขาก็ทำออกมาได้แบบตอบโจทย์สำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องคิ้ว <laughs> สนใจก็ไปหาซื้อกัน นะจ๊ะ โอเค จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเป็นใจให้หน่อยนะ บายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ